ในที่สุด Honda ก็มาปล่อยของกันต่อในงาน EICMA ปี 2025 ที่เมืองมิลานประเทศอิตาลีกันอีกครั้ง ในปีนี้ไฮไลท์ต่างๆของ Honda ล้วนเป็นของที่สานต่อจากปีที่แล้วเลยครับ
เริ่มกันที่เครื่องยนต์ V3 เทอร์โบไฟฟ้ากันก่อนเลย สำหรับล่าสุดปีนี้ ทาง Honda ก็ได้โชว์ตัวอย่างรถคอนเซปต์ในชื่อว่า V3 R900 E-Compressor Prototype ซึ่งพัฒนาภายใต้แนวคิด Non-Rail Roller Coaster หรือรถไฟเหาะตีลังกาที่ไม่มีราง โดยมุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์โมเดลที่มีลักษณะตรงกันข้าม 2 ประการคือ รับประกันความตื่นเต้น และความอุ่นใจที่มั่นใจได้ มาพร้อมเครื่องยนต์ที่เพรียวบาง กระทัดรัด ความจุ 900 ซีซี และเทอร์โบก็ยังควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์อย่างที่ตั้งเป้าเอาไว้ และยังหมายมั่นปั้นมือต่อว่าจะให้รถคันนี้มีสมรรถนะเท่าๆกับเครื่องยนต์ 1,200 ซีซี แต่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดดเด่นด้วย fairing ด้านข้างแบบไม่สมมาตร รวมถึงสัญลักษณ์บนถังน้ำมันแบบใหม่ Honda Flagship Wing ซึ่งมีกำหนดจะนำไปใช้กับรุ่นเรือธงอื่น ๆ ในปีหน้า
ไฮไลท์ต่อมากับรถสปอร์ตทัวริงรุ่นใหม่ Honda CB 1000 GT มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง แคมคู่ขนาด 1,000 ซีซี ซึ่งมีพื้นฐานมาจากรุ่น CB 1000 Hornet ออกแบบภายใต้แนวคิด High Performance Tourer ไปได้เร็วขึ้น ไกลขึ้นด้วยความสบาย ถึงแม้เครื่องยนต์จะทรงพลัง แต่ก็ยังคงความนุ่มนวลตั้งแต่เริ่มเปิดคันเร่ง ซึ่งช่วยลดความเมื่อยล้าทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร จึงช่วยเพิ่มความสะดวกสบายสำหรับการเดินทางไกล โครงสร้างของตัวรถใช้เฟรมเหล็กแบบ diamond ของ CB 1000 Hornet เป็นพื้นฐาน และส่วนของรางเบาะนั่ง ได้รับการออกแบบใหม่เพื่อเพิ่มเสถียรภาพของตัวรถขณะขับขี่ โดยคำนึงถึงการรองรับผู้โดยสารและสัมภาระ และยังมาพร้อมกับระบบการสะเทือนไฟฟ้า Electronically Equipped Ride Adjustment เป็นของมาตรฐาน ช่วยให้รับรู้สภาพการขับขี่จากข้อมูลต่างๆ เช่น ท่าทางของตัวรถที่วัดโดย IMU แบบ 6 แกน ข้อมูลการควบคุมเครื่องยนต์จาก ECU และความเร็วรอบล้อ จากนั้นจะปรับค่าแรงหน่วงของการหน่วงของระบบการสะเทือนหน้าและหลังให้เหมาะสม มีโหมดการขับขี่ให้ถึง 5 โหมด ได้แก่ Standard Sport Rain Tour และ User ที่ปรับการตั้งค่าตามใจเรา รวมถึงยังมีระบบ Honda Road Sync เป็นของมาตรฐานมาให้อีกด้วย
อย่างต่อมากับ Honda EV Fun Concept ซึ่งในปีนี้ก็ได้มีการประกาศชื่อรุ่นผลิตจริงแล้ว นั่นก็คือ Honda WN7 นับเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า naked รุ่นแรกในกลุ่ม Fun ที่พัฒนาภายใต้ทิศทางแบรนด์มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าใหม่ของ Honda พัฒนาภายใต้แนวคิด Be the Wind หรือเป็นดุจสายลม ซึ่งแสดงถึงความสุขในการร่อนไปอย่างอิสระพร้อมความเงียบที่เป็นเอกลักษณ์ของรถยนต์ไฟฟ้า จุดเด่นของรถไฟฟ้าคันนี้คือโครงสร้างที่แปลกประหลาดมาก Honda WN7 ใช้โครงสร้างแบบไร้โครง โดยที่กล่องแบตเตอรี่อลูมิเนียมที่อยู่ตรงกลางทำหน้าที่เป็นส่วนหนึ่งของโครงหลัก คอที่รองรับระบบบังคับเลี้ยว และสวิงอาร์มที่รองรับด้านหลัง จะเชื่อมต่อโดยตรงกับชุดส่งกำลังที่อยู่ตรงกลาง การตัดโครงแบบดั้งเดิมออกไปทำให้ WN7 ไม่เพียงแต่มีน้ำหนักลดลงเท่านั้น แต่ยังให้ความยืดหยุ่นในการจัดวางที่มากขึ้น ส่งผลให้มีสัดส่วนที่บางและกระทัดรัด นอกจากนี้การวางชุดแบตเตอรี่ที่มีน้ำหนักมากไว้ที่ศูนย์กลางของแชสซี ยังช่วยเพิ่มการรวมมวลและการควบคุมที่คล่องตัวนั่นเองครับ
ต่อมาเรามาดูline up รถใหม่ๆ ที่เปลี่ยนไปจากเดิมกันบ้างครับ ทั้ง XL750 Transalp CB750 Hornet NX 500 CBR 500R และ CB 500F Hornet ที่เพิ่มระบบ E-Clutch เข้ามา CB 1000F ที่เพิ่งเปิดตัวไปในงาน Japan Mobility Show เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ก็เอามาเปิดตัวในงาน EICMA เช่นกัน สกูตเตอร์ SH125i แน่นอนว่าไม่มีขายในไทยเพราะเจาะตลาดยุโรป แต่ก็ขอหยิบมาพูดถึงสักหน่อยนั่นก็คือ มีการปรับโฉมดีไซน์ให้มีความคล้ายคลึงกับ SH350i รุ่นพี่มากขึ้น อัปเกรดเพิ่มหน้าจอ TFT ขนาด 5 นิ้ว และนี่ก็คือไฮไลท์ทั้งหมดของ Honda ภายในงาน EICMA ปี 2025 ก่อนจบคลิปนี้บอกพวกเราหน่อยครับว่า คุณประทับใจไฮไลท์ไหนของ Honda ภายในงาน EICMA ปีนี้บ้าง แล้วอย่าลืมกดติดตามพวกเราเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องน่าสนใจใหม่ๆ ที่จะนำมาเสิร์ฟถึงจอ แล้วเจอกัน